จะเฮ็ดเจะหอนมันนำผลใส่ประแดะดแดงพะยงเลยจังหน่อยเลยใส่ข่าเบือนี่นี่จังหน่อยเลยใส่ข่าเบือน้ำเลยจัหยยยยยงหน่อยใส่ข่าเบือมันผลใส่ประแดดสุดท้ายแหละใส่ตัวนี้แหละถ้าน้อยใส่พักกระแยงเลยต้งคุนนง้นก็ใส่พักขาต้งชุนก็ใส่พักกระแยง Sache. ใส่ก้าเบือใส่ตำหมักมันเหนียวใส่ให้มันเหนียวมันตัวหมักบนหมักบนเหนียวก็ใส่น้อยนึงหมักเหนียวก็ใส่ร้ายข้เบื่อเห็ดให้มันตัวเด้มันตัวจังแสบแกงเราใหม่ให้มันตัวมันนัวอ่าบดนี้ตุ่มใบก่อนให้ระยะหนึ่งจังหน่อยจังใส่ฟักทองแยงมาปกุง ใส่ประแดกลงไปบนี้แล้วแล้วได้อีกจังน้อยหนึ่งชะอืมอ้าได้แะเ็นลูกล้านเลยนี่นะข้าน่อเขียวอุ่นทุงอย่นี้ใส่ทักแยงก่อนสุกงงเลยสุกงงแล้วสุกงแล้วสุกงแล้มันทุกแล้วเจียวเขียวลงไปหลยักแยงลงไปก็คือว่าสุกงได้แล้วนี่ยตได้ แกงน้ำใหม่ถั่วน้อยแฉบเด้อเอาในกอตัวเองน้ำใหม่ใหม่ชุดชุดมันหวานหอ,อมหอมหอมเอาเห็ดหอมเด้อข้หน้อยเห็ดมันสลุดในบ่อนหอมมันใหม่น้ำใหม่ใหม่แฉกสิขับสินัว พร้อมเสิร์ฟแล้วบาดนี่เเ่าน้อยเด้อแกงน้ำไม้แล,แล้วเลยเด้อเ่าน้อยเห็ดเด้อปิ่งปลาใส่น้ำแกงน้ำไม้เขียวๆหอมๆอ,อ่อนๆน,นิดๆกินครับอันน่ะสมสมพักสมพักกับติดคยุยกินกับแกงกับปิจำกับแกงน้ำไม้อ่อนปิ่งปลาเขาเหนียว โมกขอบใจลกูกลานเดอ้อเขามาบึงให้เท่าหน่อยเดอ้อขอขอมกขอบใจหลายๆขอให้มีโชคมีลาบ,บทุกๆคนเดอ้อที่เขามาบึงเท่าหน่อยเดอ้อ